เนื่องจากบุหรี่มวนและบุหรี่ไฟฟ้า มีความอันตรายต่อร่างกายของผู้สูบรวมถึงผู้คนรอบข้าง ในเขตพื้นที่ทางมหาวิทยาลัย พวกเรายังสามารถพบเห็นนักศึกษาที่สูบบุหรี่ในบริเวณสถานศึกษา พวกเราทุกคนจึงมีความประสงค์ที่อยากจะนำเสนอข้อเสียของการสูบบุหรี่ให้แก่นักศึกษาทางมหาวิทยาลัยศิลปากรตระหนักถึงความอันตรายของสิ่งเหล่านี้ รวมทั้งเรายังรณรงค์ไม่ให้นักศึกษาสูบบุหรี่ในบริเวณที่มีผู้คนอยู่เป็นจำนวนมาก หรือในบริเวณสถานศึกษาเป็นต้น
ในส่วนของวิธีขั้นตอนในการทำนะครับ ก็คือ1นะครับคิดรูปแบบข้อความนะครับที่น่าสนใจและสร้างสรรค์นะครับ ที่สามารถที่ชวนให้เลิกบุหรี่ได้นะครับสองนะครับออกแบบป้ายรณรงค์นะครับให้มีความน่าสนใจนะครับ สะดุดตานะครับและสามารถที่จะดึงดูดความน่าสนใจ ดึงดูดความสนใจของคนที่ผ่านไปผ่านมาได้นะครับ และสุดท้ายนะครับ3ติดป้ายรณรงค์นะครับ ตามสถานที่บริเวณ ต่างๆนะครับที่มีความสุ่มเสี่ยงนะครับ หรือสามารถที่จะมองเห็นได้ง่ายนะครับ
ค่ะในส่วนของเนื้อหานะคะ ก็จะมีเป็นข้อความคำคมที่สร้างสรรค์ค่ะชักชวนให้มีการเลิกบุหรี่ แล้วก็จะเป็นช่องทางการติดต่อขององค์กรสนับสนุนการเลิกบุหรี่ค่ะ และเบอร์ติดต่อของคณะผู้จัดทำค่ะ
ซึ่งพวกเราได้นัดทำงานกลุ่มกัน โดยมีการจัดแบ่งงานดังนี้ครับ เพื่อนๆคณะอักษรศาสตร์จะทำในฝั่งของการคิดค้นคำคมเชิงเลิกบุหรี่ และเพื่อนๆคณะวิศวะจะทำในฝั่งของการออกแบบโปสเตอร์ให้น่าสนใจครับ โดยพวกเราได้วางแผนและปฏิบัติการตามขั้นตอนการดำเนินงานครับ
นี่คือตัวอย่างโปสเตอร์ที่เราได้ออกแบบกันมาแล้วนะครับ โปสเตอร์มีการออกแบบคร่าวๆประมาณนี้ครับ คือ 1. เราจะคิดคำคมให้เข้ากับยุคสมัยเพื่อต่อต้านยาเสพติดครับ 2. คือเราจะมีการใส่รูปให้เข้ากับโปสเตอร์ครับ 3. เราจะมีการใส่ช่องทางการติดต่อของคณะผู้จัดทำและขององค์การรณรงค์เลิกบุหรี่ด้วยครับ
ตัวอย่างนะครับ สูบบุหรี่ไม่ดีต่อสุขภาพ อยากบอกให้เธอทราบเพราะเป็นห่วงนะครับอ้วน อกหักก็แค่เสียใจ สูบบุหรี่เมื่อไหร่เสียชีวิตแน่นอน สูบบุหรี่มันไม่ดี ถ้ารักพี่เลิกได้ไหม
และนี่คือป้ายที่พวกเราช่วยกันออกแบบโดยสมบูรณ์แล้ว โดยเนื้อหาของป้ายก็มีทั้งคำคม และภาพประกอบที่น่าสนใจทั้งในรูปแบบมีม ภาพที่เน้นข้อความ และป้ายรูปแบบมินิมอลสวยงาม
ยกตัวอย่างเช่น รักเธอแล้วใจพัง สูบบุหรี่ซ้ำปอดพังอีกเด้อ สูบบุหรี่แล้วดูเท่ ปอดจะเพเพราะมะเร็ง บุหรี่มันเหม็นควัน ถ้ารักกันก็เลิกนะ สูบบุหรี่รู้สึกเท่ พอจ๊ะเอ๋เธอไม่ชอบ มะเร็งปอดอยู่ห่างไกล สูบบุหรี่เมื่อไหร่อยู่ใกล้แค่ปากซอย ควันบุหรี่เป็นภัยให้ปอดพัง สูบต่ออีก100 ครั้ง ระวังสิ้นชีวี
หลังจากที่พวกเราได้ออกแบบโปสเตอร์กันเสร็จแล้ว พวกเราก็ได้นำโปสเตอร์ทั้งหมดไปปริ้นที่ร้านถ่ายเอกสารที่ห้องสมุด โดยปริ้นบนกระดาษการ์ดแข็งนั่นเองครับ
ครับผมหลังจากที่พวกเราได้ออกแบบเสร็จกันเรียบร้อยแล้วนะครับผมพวกเราก็ได้ขออนุญาตทางหอสมุดและก็คณะวิศวกรรมศาสตร์นะครับผมเพื่อนำป้ายรณรงค์ของพวกเรานะครับผมไปติดตามบอร์ดประชาสัมพันธ์ครับโดยสถานที่ที่ติดนะครับผมก็จะมีหน้าหอสมุดแล้วก็ทางขึ้นบันไดชั้น2ของหอสมุดครับ
และนอกจากนี้เรายังได้ขออนุญาตจากคณะวิศวกรรมศาสตร์ เพื่อที่จะนำป้ายไปติดตามบอร์ดประชาสัมพันธ์บริเวณชั้นหนึ่งทั่วคณะนั่นเองครับ
สุดท้ายนี้คือช่องทางการติดต่อสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพ สสส โทร 023431500 หรือ 1660 www.thaihealth.or.th หรือ Facebook สสส สำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพ ไทยเฮลท์ค่ะ